จับตาเปิดตัวคู่รักใหม่นักร้องดังอวดภาพหนุ่มปริศนาพร้อมแคปชั่นชวนลุ้น โสดได้ไม่นานสำหรับนักร้องนักแสดงหนุ่มอ๊อฟปองศักดิ์ก็พร้อมมูฟออนเปิดใจให้กับรักครั้งใหม่อีกครั้ง หลังเลิกราอดีตแฟนหนุ่มอ๊อฟเคยพูดเอาไว้ว่าทุกความสัมพันธ์ของตัวเองมีเป้าหมายคือแต่งงาน อยากเจอคนที่พร้อมใช้ชีวิตไปด้วยกัน พร้อมยอมรับว่าคลั่งรักทุกครั้งที่มีความรัก โพสต์อวดรัวๆจนบางทีก็ทำให้เกิดปัญหาลามไปถึงการเลิกรา และล่าสุดอ๊อฟปองศักดิ์ก็ได้เซอร์ไพรส์ลงภาพหนุ่มปริศนาคนหนึ่งพร้อมแคปชั่นชวนลุ้นว่าลองเดท ทำเอาเหล่าเพื่อนๆคนบันเทิงและแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่น ส่วนหนุ่มปริศนาคนนี้จะคือใครนั้นต้องรอเจ้าตัวออกมาเปิดเฉลยเองครับ
ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ